นะครับวันนี้พบกับผมต้านหนาวเจ็ดแปดเฮ้ยไม่ใช่ครับ วันนี้ อยู่กับผมนะครับ ผมก็มี channel เหมือนกันชื่อ ไม่คุงทีวีนะครับ ก็สามารถไปติดตามกันได้นะครับผม แล้วก็ วันนี้เรามาพากให้กับ คุณโอมทีวีนะครับผมเอาละฮะวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะครับผม แล้วก็ ตอนนี้กำลัง เอ่อรู้สึกว่าจะพังบ้านนะครับผมไม่มีที่อะไรทำครับ เออก็นะครับ
พังเลยทำบ้านหิน
เอาละฮะกำลังทำบ้านนะกำลังสร้างบ้านใหม่ฮะ มันอาจจะกระตุกกระตุกนะครับเพราะว่ามีงบแค่นี้ก็ออกไปแค่นี้นะครับผม ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะ เออ เนี่ยฮะ เอ้ยไอหมูน้อยอ้วนเอ้ย คุณโอม Channel เออคุณโอมทีวีเป็นคนเล่นนะฮะ ผม ไม่คุงทีวีคนภาคฮะ เอาละฮะ ตอนนี้กำลังแหลกใหญ่เลยฮะ เอาละฮะ ตอนนี้ ได้ทำการสร้างบ้านหรือว่าเขาจะทำเป็นอะไรเนี่ย
บ้านหิน
เขาจะทำเป็นบ้านหินหรือเปล่าไม่ทราบกันฮะ เดี๋ยวต้องดูดูไปก่อนนะฮะผม
เราจะสร้างเป็นฐานทัพกันครับ
วันนี้ก็มาเล่น Minecraft เพลินๆนะเพราะว่า
เล่นกับคุณ
ตอนนี้ก็เวลาสี่โมงครึ่งแล้วนะครับ ในวันที่ยี่สิบแปดนะครับผม เรามาอัดสี่โมงครึ่งเลยแบบโอ้ย
มัน ยี่สิบแปด
น่านอนน่าดู
สามสิบแล้วไม่ใช่หรอ
เอาละฮะตอนนี้เขาจะสร้างอย่างรวดเร็ว แล้วเขามาดูว่าจะเป็นยังไงวะทำดีหรือเปล่าไม่มั่นใจเหมือนกันนะ เอาละฮะ ดูบ้านเขาก่อนฮะสำรวจบ้านฮะ ดูฮะโอ้โห ดูระยะนี้ก็สวยชิดได้นะฮะสำหรับบ้านหลังนี้ฮะ แต่ตอนนี้เขาได้ถือมีดเป็นมีดเหล็กนะฮะผม แล้วก็ อันนี้เป็น อี พี ที่สิบกว่าแล้วน่าน่าได้นะครับผม ก็
อี พี สอง
อ๋อ อี พี ที่สองผมก็ไม่ค่อยทราบ อ่าตอนนี้เขาเริ่มมีการโปรเกิดขึ้นนะครับผม เขาขี้โกง <laughs> ก็ว่าได้นะครับ อ่าเขาได้ เสกซอมบี้มาหรือเปล่า หรือว่ากำจัดซอมบี้ก็ไม่ทราบ อ่านะฮะตอนนี้อยู่คุณมิวแล้วค่ะคุณมิวหรือเปล่าฮะแล้วมีการปะทะกันเกิดขึ้นนะแล้วคุณมิวคุณมิวจะทำยังไงจะทำยังไงไม่ทำยังไงฮะแล้วคุณโอมสอยเล่นตีเถื่อ
เอาเนื้อมา เอาเนื้อมา
อะไรนะ เอาเนื้อมาฮะตอนนี้เขาขาดแคลนเนื้อขนาดหนักนะฮะเขาไม่รู้จะทำยังไงเขาเลยฆ่าแม่งฮะ คุณมิวก็สร้างบ้านหลังนี้ด้วยกันนะฮะผม เออคุณมิวก็เล่นนะแต่ เขาอาจจะขี้กากหน่อยนะเขาก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเอาละฮะตอนนี้เขาจะทำยังไงฮะ ตี เอาละฮะแล้วตีมันเอาไม่ใช่ฮะมั่วฮะ ตอนนี้เขาเอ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 าแล้วคุณมิวตีเอาตีทำไมฮะ
เออ
อ้าวแล้วตายไปจังหวะนี้ฮะแล้วเขา ฆ่าตนเองทำไมวะ เออสงสัยจะเหงาเป็นเวลานานนะฮะเออไม่รู้กันกับเขาฮะเขาน่าจะเหงาก็อยู่กันแค่สองคนเขาเลยฆ่ากันเลยฮะ เขาไม่มีอะไรทำนะแล้วคุณโอมต้องรีบมาเก็บของใหญ่นะฮะ
เฮ้ยของใครวะ
อ๋อสำหรับคุณโอมเอาตดอีก
ดาบ
อ่า
อะดาบ
โอเคครับ
หลุดเฮ้ยดาบหายสองอันเลย
ก็ หลุดฮะ หลุดฮะไม่รู้จะว่ายังไงฮะ ก็คือมันหลุดฮะ
ขอตัดคลิปแป๊บ
อ่า ครับ
อ่าขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ฝากฝาก channel ผมด้วยนะครับ channel ไม่คุงทีวีนะครับแล้วก็ฝาก channel นี้นะครับอาจจะคนดูไม่มากเพราะทำได้ไม่กี่มาแล้วก็เราจะหัด พัฒนาขึ้นเรื่อยๆฮะที่เราทำก็แค่อยากได้รอยยิ้มนะครับผมก็สวัสดีครับ